สวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับ
อันนี้คือหยังลามื้อนี่
อุ้ย ลาบมั่วครับ
ลาบงัวเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ล่ะ อันครัวสุก มาพี่น้องมาจัดการแนวกินหลากหลาย
แข็งเอา
มาบัดนี้
นะครับ
ครับ
ครับ
เอา กินกินแล้วเด้อ
เอาปลามันจกเข่าให้
เอา
โคตรเนาะเบิดมือเบิดเว้น
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
หากะกลับมาแต่ส่ง
พอเวทเสียสละ
เอา
ยืนนั่งข้างก็ได้ดอก เอา
กินบ่นี่
กิน
มันนี่ประมนสิกินแนวอันจำปลาแดกของหมัก เจ้าน่ะพากันกินรสเนื้อนะ
กิน
ส่วนผักกับของหมักประมนกินรสใครกินดิบก็กินกินสุกก็กิน
กินแพ้
หิวเข่าพี่น้องตายเข่ากับเด็กน้อย
มันก็หิวข้าว บอกพี่น้องในว่าผู้ผมอยากกินบ้างเดียว
ของผมจะกิน
กินเป็นอยู่ติ
เป็น
ดิบ
เป็นครับ
ครับ
หนักหนักกินบ่
บ่เป็นเลยมัน
อยู่กับตากับยายก็กินยุ่นบ่ลาบม่วนน่ะ
กินครับ
ผักเนี้ย เพิ่นกินแต่ผักบุ้ง
อันนี้เพิ่นอยากกินเด้อพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นพากันอยากกินเด้อบ่ไปถามแล้วบ่ได้บังคับกินเนาะล่ะเนาะ
ครับ
อันนี้อยู่กับตากับยายก็กินอยู่แล้วเนาะ คนอีสานบ้านเฮาเนาะ
ครับ
บ่ได้บังคับยากเนาะกิน
<laughs>
แซ่บเนาะ
นะ
มันจับปลาแดกนะ
จำไป
เครื่องหา
จะลูกจอมันเศร้านี่แหละ
กินลากินกิน
กินกินให้มันอิ่ม
เอานี่
ของมัก
มัก
ไปส่งของกลับมาเพื่อน เมื่อยไรจะเป็นลม ย่างเข้าไปบักไกลๆ ใครแต่ยังเอารถเขาได้ครึ่งทาง
เอาของไปส่งตายายแล้วก็กลับมาลาบงัวกินแล้วล่ะเนาะ
ครับ
ฝีมือไผ
นี่ ปลามุ่น
แซ่บบ่
ก้อยเลย
ครับ
ก้อยดิบจ้ะ
ก้อยดิบฝีมือลุงเพชรบ่
ประมน
บะมุน เดี๋ยวก่อนเด้อครับเด้อกินข้าวกันนั่นล่ะเนาะ
ลูกพ่อมาหา
<laughs>
แซ่บ มะเขือมากัดง่ายแท้
จัดแล้วล่ะกินกินข้าวไม่ไงกินอะไร
อันมันมอนนะบ่กินดิบบ่ซื้อว่าจังได้ก็ประมนก็ลืมซื้อ
อันนี้แก้วขมด้วยเนี่ย
ซื้อแม่นครับ
อันนี้แก้วขมเนี่ยจำได้
แมน อันนี้ขั่วเลยประมนใส่น้ำลายพอ สดก็ได้
อืม
มันจักควมนะบ่กินดิบคือประมน
อืม
ผู้ใดบ่กินดิบผู้นั้นประมนหักผู้นั้นเด้อ ผู้ใดกินดิบประมนบ่หัก
เอา <laughs> สร้างว่าได้บ่เนี่ย
ลุงเพชร มักเห่าหักเห่า
ลุงเพชรหักห้าว
เอา
อืม
จำสุกกันเร็วให้ประมวลหักน้ำ
<laughs>
<laughs> เอาแพ้
เอาแม่
เอากันมีของกันมีเก่า
แต่อยากให้ประมนหักกินชุก กินชุกน้ำ
อันยังไงประมวลหักเด้อลุงสิบอกวิธีหนึ่ง กินแกงหน่อไม้
กินแกงทำไมเป็นหมูประมน
อืม
ประมนหักเลยมีหมูกินน้ำ เนาะเนาะเนาะหล่ะเนาะคือว่าจะแรกก็
ซื้อแม่นครับ
โอ้ยเนาะแมน
แม่นกับหำใหญ่อันนี้หำน้อย
คือว่ากินผัก
สองเสื้อ
ผักกันกินผักหนึ่ง
แม่ ผมเบิ่งหัวคือผมถือแล้วไอ้สามคือ
บาด
หันน้อยหันไง
อืม
แม่ง
แม่น มึงนี่เอิ้นไปดูดีดูแดนเนี่ย
ก็แม่นแหละถ้าจังคือมันหันหน่อย
กระจาเด็กหน่อยเนาะ
วิธีการประเขือแจ่ม
ลูกต่อลูกต่อ กินได้ลูกต่อนี่
อืม เออ
หงาดเขาแล้วกินกับเด็กหน่อยของแซ่บ
อืมครับ เออนางตั้งนี่เห็นบ่เผ็ด
ไอ้แบบ มือถืออีกอันหนึ่งไปใส่
อีกเครื่องมีในรถมั้ง กินอะไรกิน
กินแล้วกินแล้วก็แล้วเขาแรงเลยเด่น
อืม
กระบวนจะเมื่อยเบิดมือมัน เมื่อยอุ้มย่องมานา
รถว่าเพชรสวัสดิ์บูลงไปได้มุนมาเลยทั้งขัง มันงาไม่ต้นไม้ขูดมาละนะ
ครับ
ให้กินไปดูบ่ไปแล้ว
<laughs>
นานไปที่ มันหนา
ทำไมละหมดมา
เมื่อหนาเก็บผักอีตูมาปากมามันเด้อ
ครับครับผักอีตูครับครับครับ
อืม เอามา ไว้ใส่แกง
กระปูมีเลยครับกระปูลงไปเมืองครับ
นี่บ่ล่ะ อืม
เด็ดผักอีตูมาใช่
กินได้หลาย แซ่บบ่บอกลุงปานนะ
อยากครับ
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่หิวข้าว
อืม เอาลุงยิ้มคำสุดท้ายเลยลุงมัน ให้ผู้ตัวกินเลย
เรื่องกัน
กินลูกกินน้ำมันอิ่ม
กินลุงยิ้มเราคำสุดท้าย ให้ผู้ตัวกินแซ่บๆบ่อุ้ยคำบางใหญ่ <laughs> พี่น้องเอา
มื้อ อื่นสิมาอีกบ่นี่
มา
มาเถอะ
มาเล่นโลด จะพากันไปทั่วทีทั่วแดนเด้อได้ยินบอก ยางน้ำแตกน้ำทางระมัดระวังหลุดล่าง มานาหน่อยนอนพี่น้อง พอแล้วเขาจะอิ่มเพื่อน
โอ้ย โอ้ย
หมอนี่รู้จึง
มันก็บ่เผ็ดปานใดเด้ลุงบ่ได้เฮ็ดเผ็ดปานใดสาวมนบ่ได้เฮ็ดเผ็ดปานใดปลามนน่ะ พอดีกิน
ปิดคะแนน
แซ่บบ่สุกนะเพิ่นน่ะ เนี่ยคือต้องพีก่อนมันตอนใหญ่บ่หรือบ่กินผัก
บอกกินจักดีเลยผักน่ะ
อันนี้บ่กินผักเลยพี่น้อง <laughs> ตัวเคียงเพิ่นเอากินเด้อ กิน
บัดนี้ผัดกินได้บัดนั้นนี่ แซ่บบ่ลูก
คือสิบ่กินผักกันเป็นไดคือบ่กินผักมันบ่แซ่บบ่
ต้องกินผักเด้อ
กินผักมันยังสิแข็งแรง
แล้วแล้วเจ้า ก้อยกับเนื้อแซ่บเบิ่งก้อยเบิ่ง
เออเอาเลย
คำใหญ่
ตากับยายเฮ็ดสู้กินดูบ่ ลาบน่ะ โดนๆเที่ย
โอ้ย
ตายายเฮ็ดสู้กินดูบ่
มันเดินเดือครับ
โอ้
มึงเชื่อก็กิน นั่นคือเรามาคือ
มดแดงกัดคอลุงละบาดนี้มันใส่บุบัดนี้
บางเทื่อก็กินลาบหมู
โอ้ลาบหมู ลาบหมูก็ลาบงัวมักลาบอีหยัง
ลาบหมู
โอ้มักลาบหมู คือว่านั่นน่ะมักหมูหลายกว่าบ่ โอ้ลุงมัน ก็แซ่บคนละแบบเนาะแล้วแต่ผู้มักเนาะ แพ้ล่ะมักลาบหมูลาบงัว
ลาบงัว
โอ้อันนี้แหละนี่แม่น ตัวมักลาบหยังตัว
มักหยังเลย
มักหยังเลยโอ้
ลาบหมูลาบไปลาบดิบเลยเด้
บ่
ลาบดิบคือกัน กินอยู่บ่ลาบดิบอ่ะ บ่ลุงเพชรมากินแต่ลาบแบ่ เลือดแปลงแบ่เคยกินบ่
โอ้ผมเคยกินครับ
เลือดแปลงแบ่นี่นะ
ผมเคยกินอยู่เรือนที่ตองครับ
โอ้แซ่บเด้เขาเจ้าเฮ็ดเลือดแดงแก่บายเลยเนาะ
ครับ
สดกินบ่เนี่ยโอ้ยคักมาล่ะเนาะ
ก็ต้องเฮ็ด
เฮ็ดเองเลย
พริกแปด80กว่าหน่วยนะสู้
<laughs> สร้างมันกินก่อน แซ่บๆเอิ้นลุงป้ากินน้ำมื้อนี้ม่วนบ่มื้อนี้
เราคงบ่กินดอก
<laughs>
ก้อยดิบนะ
กิน พิซซ่าฮัทแล้วก็ตามด้วยลาบงัวแต่ว่าลาบงัวเนี่ยเขาไปส่งของให้ตากับยายเขาเนาะจังกลับมาเฮ็ดเนาะ
มีนี่ไงบ่กิน ลาบดิบ
น้องสาวตัวกินบ่อีน้อยๆน่ะ
ลาบดิบบ่ครับ
บ่
เอาบ่กินเทื่อน
บ่กินคือหมอนี่ล่ะ ผมน่ะมากินผมน่ะ
น้องตัวได้จักปีแล้วน้องตัวอีหลาน้อยๆน่ะ
7 ปี
โอ้เก็ตแล้วที่นั่น ตัวล่ะ
ผมก็10 ปี
โอ้ก่อนกัน3 ปี นี่เอากินนี่เอา เอาเฮ้ยคือหยังนอน
บักเกลือ
โมเมน
บักแข้ง
มันอยู่ข้างขาตัวแหม่
โอ้ยไข่หำ
บ่รู้เนาะแม่นว่าอันเบ้นเนาะบ่รู้เนาะบ่รับมุกเลยเนาะก็ต้องเล่งต้องเล่งโอ้ยตลกเลยพี่น้องเฮ็ดตลกกันเลย เฮ็ดให้พี่น้องเฮ็ดให้ลุงป้าหัวเนาะล่ะเนาะ เอากินโชว์อีกเอามานี่อันเบ้นโต จำคำยังไงครับอัน น้องแพ้จุกันดูนี่เร็วรับซีนเร็วเอาแพ้เอาน้ำ เฮ็ดโชว์ลุงป้าลุงป้าอยากนำเลยเดี๋ยวกันทาก่อนทาจุกัน เอาคำยังไงแพ้เอาน้ำ อันเพิ่นนี่บ่สุกจุน้ำเขาบ่ <laughs> เอาจูกันก่อนจังก่อนมุมก่อนที่ลาพี่น้องไปเอาปั๊บ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะดาเนาะ สวัสดีครับ
ครับ
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แก๊งเฮาแน่เนาะล่ะเนาะ
ครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เออ บอกเด้อแฟเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
โอเค